สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับ จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกสำหรับวันนี้ครับ เหรียญกรมหลวงชุมพร อนุสรณ์ลอลอชุมพร ปี สองห้าสองสาม เนื้อทองแดงกระไหลทอง มีการเช่าหาเป็นมาอยู่ที่ สามพัน จนถึง สี่พัน บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญศรีนครรุ่นแรก ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ธนาคารศรีนคร ปี สองห้าหนึ่งสาม เนื้อนวะโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สองพัน จนถึง สองพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ พระพุทธชินราชหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ปี สองสี่เก้าสอง เนื้อว่านผสมแร่ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ พระปิดตามหาลาภรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุงพิมพ์เล็ก ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญลาหูหล่อโบราณ หลวงพ่อสวัยวัดปีดาราม รุ่นลาหู ปี สองห้าสามแปด เนื้อทองทิพย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับ หลวงพ่อโสธร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท จนถึง ห้าหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อพิมพ์พระโมคคัลลา พระสารีบุตร หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง เนื้อทองผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท จนถึง สามหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับ เหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ออกวัดอู่ทอง ปี สองสี่เก้าศูนย์ เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อไอ้ไข่รุ่นอริยทรัพย์ออกวัดสะสี่มุม ความสูง สอง เซน ปี สองห้าหกสอง เนื้อทองคำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ ปิดตาพังพการรุ่นแรกเขายาว ปี สองห้าสามสอง เนื้อนวะพลายเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งแสน จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่องสามมิติของเราไว้ด้วยนะครับ